ตรวจสอบทิศทางการลงทุนทองคำกันต่อนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ประเด็นเรื่องของค่าเงินดูเหมือนจะมีปัจจัยและมีอิทธิพลต่อการลงทุนทองคำค่ะ วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้มาตรวจสอบการกับทางด้านของคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณงามค่ะ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ 1,200 กว่าๆเนี่ยนะคะ ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในตอนนี้นะคะ ปัจจัยอะไรที่จะส่งผลต่อทิศทางของราคาทองคำในระยะนี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็ยังมองว่าแกว่งไซด์เวย์อยู่ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ลงมาไม่หลุด 1,200 เหรียญแล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมา แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะ แล้วก็มีการย่อตัวสลับด้วยนะคะ แต่ว่า SPDR เนี่ยซื้อค่อนข้างมากนะคะ ซื้อถึง 38.66 ตันนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบ้างก็คือตัวเลข CPI นะคะ ที่ประกาศออกมาเดือนมกราคมนะคะ ก็ออกมาที่
ค่ะ
1.4% นะคะ ซึ่งทางประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็ออกมาพูดว่าถ้า CPI อยู่ที่ประมาณ 1.5% เนี่ยอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ ในเดือนมีนาคม อันนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการขายสลับออกมา แต่เมื่อไม่หลุด 1,200 เหรียญก็มีการดิดกลับนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ากองทุน SPDR ก็เข้าซื้อในช่วงที่ทองคำเนี่ยย่อตัวลงนะคะ แล้วก็ซื้อค่อนข้างมากด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนในคืนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามดูตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ยอดขายบ้านมือสอง ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็มียอดขายบ้านใหม่นะคะ แล้วก็วันพฤหัสมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ส่วนวันศุกร์ก็มีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ที่จะประกาศนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขสำคัญนะคะ ในวันศุกร์ที่เราจะต้องติดตามค่ะ
ค่ะ
สำหรับแนวรับในช่วงนี้ก็ 1,200 เหรียญแล้วก็ 1,190 เหรียญนะคะ ส่วนแนวต้าน 1,220 แล้วก็ 1,230 ในช่วงนี้สามารถที่จะเล่นเทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้านได้ค่ะ
ประเด็นเงินปอนด์ที่อ่อนค่าสุดในรอบเกือบ 7 ปีค่ะ แล้วก็ความกังวลที่บอกว่าอังกฤษอาจจะลาออกจากการเป็นสมาชิก EU ตรงนี้มีผลยังไงต่อการลงทุนทองคำบ้างคะ นักลงทุนอาจจะหันเหการลงทุนจากหุ้นกลับมาที่ทองคำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะคะ
ค่ะสำหรับเงินบาทที่อ่อนค่าลงมานะคะ อันนี้ก็ทำให้ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ มองว่าประเด็นในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะช่วยหนุนราคาทองคำนะคะ ส่วนการที่อังกฤษจะออกจาก EU นะคะ เราก็มองว่า
ค่ะ
น่าจะ ไม่ค่อยมีผลมากนัก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าดูในระดับนี้นะคะ เหมือนเขากำลังตั้งฐานหรือเปล่าคะ 1,200 จุด แล้วก็ไม่ได้หลุดลงไป คือพอมีแรงขายออกไปก็เด้งกลับขึ้นมา แบบนี้แล้วเนี่ยนักลงทุนจะต้อง รอเข้าไป ซื้อในจุดไหนหรือเปล่าคะ คือว่าระดับที่ 1,200 จุด ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าไปซื้อได้สำหรับคนที่ยังไม่มีทองคำอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็บริเวณ 1,200 เหรียญนะคะถ้าหากว่ามีการอ่อนตัวลงมาบริเวณนี้สามารถเข้าซื้อได้ค่ะแต่ก็คือไปขายทำกำไรบริเวณ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รอไปขาย ค่ะ
1,220 1,230 เหรียญค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะวันนี้ชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพรรณงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหละค่ะ ก็แกว่งในกรอบไซด์เวย์ไปก่อนนะคะ ตอนนี้เห็นมีการเด้งขึ้นมา ก็เผชิญแรงขายทำกำไรออกไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐประกาศออกมาเรียกว่ารายวันเลยนะคะ พอเศรษฐกิจสหรัฐดี
ค่ะ
ก็กดดันด้านของราคาทองคำเป็นระยะระยะแบบนี้นะคะ ก็เลยให้คำแนะนำเทรดในกรอบแนวรับแนวต้านเอาไว้เลยค่ะ แนวรับแรกนะคะ 1,200 เหรียญ แนวรับถัดไป 1,190 เหรียญค่ะ ก็เป็นระดับที่เข้าไปซื้อได้นะคะ ส่วนแนวต้านให้ไว้ 1,220 เหรียญและ 1,230 เหรียญค่ะ
ตามข่าว